สวัสดีครับผมเพื่อนๆเคยครับบอย Sukjai Antique นะครับ วันนี้ก็เอาเขาเรียกอะไรท่ามะปราง พระกำแพงท่ามะปรางนะ สวยอันเนี้ยหรือเขาเรียกอีกอย่างนึง ฐานตารางอันนี้ท่ามะปรางเป็นเนื้อชินนะครับ สวยงาม นะฮะ ช่วงนี้เนื้อชินจะ มีอยู่กล่องนึงนะครับก็เอาแยกๆออกมามีหลายองค์มีหลายอย่าง ก็เลยเอามาให้ชมกัน อย่างท่ามะปรางนี่เป็นเนื้อชินนี่ข้างหลังก็จะเป็นลายผ้า นะครับ ก็ เรียกว่าพระสวยเหมือนพิมพยานะครับ แต่ว่าก็จะเป็นท่ามะปรางด้านล่างก็จะมีเป็น ดอกบัว นะครับ ดอกบัว มันจะเป็นตารางนะฐานตารางอย่างนี้อันนี้เป็นดอกบัว เรียกท่ามะปรางสวยงาม ผมก็ยังไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรก็ปล่อยไปตาม ธรรมชาตินะฮะคราบกรุคราบอะไรก็มีก็ปล่อยตามธรรมชาติ ก็ได้มารวมๆกันได้มาก็เอามากระจายกระจายออกมานะครับเผื่อมีคนชอบพระเนื้อนี้นะฮะ ก็เอามาให้ชมกัน หลายๆหลายๆแบบหลายๆอย่าง นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ นะครับเพราะว่า มันก็จะมีอยู่หลายแบบหลายองค์หลายขนาด นะครับแต่อันนี้ก็จะเป็นแต่อันนี้พิมพ์สวยนะครับ แต่อันนี้เป็นท่ามะปรางแล้วพิมพ์สวยเป็นเนื้อชิน สวยงาม นะฮะ ยังไงถ้าสนใจก็ลองพิจารณาดูนะฮะเพราะว่ามันจะมีอยู่ไม่กี่องค์อันนี้ นะครับก็ให้เพื่อนไป ที่วัดเยอะแล้ว แล้วอันนี้ก็เลยเอามาเหลือ นิดหน่อยก็เลยเอามา ให้ท่านผู้ชมผู้ติดตาม FC ได้ชมกัน แล้วก็ได้เช่าหาไปใช้กันนะฮะแล้วแต่ตามอัธยาศัย พิจารณาดูแล้วก็ถ้าชอบก็ติดต่อเข้ามาได้ หรือลองเปิดดูก่อนนะครับแล้วก็แอดไลน์เข้ามาแล้วคุยกันนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ